สวัสดีค่ะ ชาว Musicarms ทุกท่านนะคะ ตามคำเรียกร้องกันมามากมายเลยนะคะ ที่อยากจะให้ทาง Musicarms เนี่ยจัดงบกีตาร์โปร่งไฟฟ้าที่เหมาะกับผู้หญิงในงบราคาไม่เกิน 3,500 บาทนะคะ ไปดูกันเลย ตัวแรกเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ Enya EB01 นะคะโปร่งไฟฟ้าค่ะไม้ด้านหน้าด้านข้างและด้านหลัง แล้วก็ตรงคอเนี่ยเป็นไม้มะฮอกกานีส่วน fingerboard เป็น rosewood นะคะ แล้วก็จะมีภาควงจรไฟฟ้ามาให้ บอกเลยว่าตัวนี้พิเศษตรงที่เขาแถมกระเป๋าสีเทามาให้ด้วยนะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ 3,190 บาทค่ะ และตัวที่ 2 นะคะจะเป็นกุต้า MM11E นะคะ ไม้ด้านหน้าด้านข้างและด้านหลังเนี่ยเป็นไม้สปีรี่ตรงคอเป็นไม้มะฮอกกานีนะคะ แล้วก็ fingerboard เป็นไม้ rosewood ค่ะ แล้วก็จะมีภาควงจรไฟฟ้ามาให้ ตัวนี้บอกเลยนะคะ พิเศษตรงที่ความสวยของเขาเนี่ยอยู่ตรงที่ขอบข้างๆ คอตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเป็นลายไม้นะคะ โทนสว่างทำให้กีตาร์ดูเด่นมากๆค่ะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,240 บาทค่ะ และตัวต่อไปนะคะ พบกับตัวกุต้ามินิ 2E นะคะ ตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ตูดเขาค่อนข้างใหญ่หน่อยนะทำให้เสียงกีตาร์เนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยค่อนข้างกังวานค่ะ ไม้ด้านหน้าเนี่ยเป็น spruce ค่ะ แล้วก็ไม้ด้านข้างด้านหลังและตรงคอเนี่ยเป็นไม้มะฮอกกานีนะคะ fingerboard ก็จะเป็นไม้ rosewood นะคะ ก็จะมีภาควงจรไฟฟ้าเป็นของกุตต้าด้วยนะคะทำให้เสียงค่อนข้างใสค่ะ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ 36 นิ้วค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,330 บาทค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับกีตาร์โปร่งไฟฟ้าสำหรับผู้หญิงนะคะ ในงบราคาไม่เกิน 3,500 บาทนะคะ สามารถเข้ามา test เสียงได้ที่ Music Arm HQ เลยนะคะ หรือทาง Musicarms สาขาต่างๆ ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดิมขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย.